เสกยัง
ยังไม่ได้กินครับ
มึงปลุกเสกให้กูเลยแล้วไอ้โหนี่อ่ะเอาเร็ว
ปลุกเสกยังเลยปลุกเสกก่อนสิ ไปปลุกเสกก่อน
ปลุกเสกปลุกเสกก่อนอ่ะ
เออเอามา
เฮ้ยปลุกเสกกันเลยเหรอ
เออเอานั่งนี่นั่ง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 
เอาดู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  ดูดูดู
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ร้อนเนี่ย
นั่งนั่งนั่ง
แน่นอนเว้ยเองอ่ะ
พี่แป๊บจ๋า
จีบเลย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รักพี่แป๊บจัง
จีบไทยเขา
เฮ้ยมีผลเลยเว้ย
เลย
ชอบเลยไม่ชอบเลย
อ่ะ เฮ้ยคาถามึงแน่นอนเว้ย
ถอดแหวนมั่นเลยดีกว่ามั้งถอดแหวนมั่นไปเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
ฮะ อ่ะ
เหี้ยเอาดิ
ไปอยู่กับหนูไหมจ๊ะ
มันเลยมันเลย
ไปดิไปไป
มันเลยมันเลย
เออ
จังหวัดไหน
พี่แป๊บหลงรักพี่แป๊บจังเลย
อาจารย์เขาจีบใครเขาเขารวยผม
ก็เขาทำของใส่อ่ะ
เอาแล้ว ทำแล้วไง
เขาทำของใส่
พี่แป๊บรักหนูจริงไหมจ๊ะ
เขามีคาถาเขาใส่
จริงดิ
เออเออ
คาถาไหนจังรักจังเลย
ให้ร่างใจเลย เป็นละ
เอาแป๊บ
ไปเอาตังค์แม่มาไป มั่นเลย
มันเลย
มันเลยมันเลย
แต่แสนเนาะ
ไป
เอออย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่ขับซาเล้ง10
10 ล้านต้อง10 ล้าน
ปี
จ้าไปเอามา
อืมอืม
เร็วนะเดี๋ยวหนูมีใหม่นะหนูรักพี่แป๊บมากตอนนี้หลงมาก
อืม
อ่ะปุ๊บตรงนี้เนี่ยปุ๊บ
เนี่ยถอดแหวนมั่นเลยเนี่ยเราใส่ได้ไหมล่ะ
ตุ๊เขาไม่ถูกละตุ๊ติด
เร็วพี่ รักพี่จังเลย น้ำเย็นดีนะจ๊ะพี่แป๊บจ๋า
จ๋า
ไปเอามาไปเอาตังค์มาไป
ยัง
หมดเยี่ยหมด
ไม่ถึงเวลาผมกลับวันที่21
เดี๋ยวหนูกลับวันที่7แล้วนะพี่นานนะ
ให้เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ดินี่เดี๋ยวขอแบบตามประเพณีของคนไทย
อืม
ลีลานะพี่แป๊บ
ไม่ลีลาชอบจริงๆอ่ะ
เขานอนเขานอนยกว่าอะไรบอกขายหมากขายหมาก
ถ้ามีบ้านขายบ้านเดี๋ยวแม่เขาว่าผมอีกดิ
พี่แป๊บก็รักไม่จริงสิจ๊ะ
เขาบอกขายดีแต่ขายดีนะ
รักจริงนี่
เฮ้ยแป๊บมึงใช้คาถาตัวไหนวะผู้หญิงหลงทันทีเลยว่ะ
เออ โหนี่หลงเลยอ่ะ
เออเยี่ย
แค่ไปอึกเดียวเอง
เออ
โห
เขาเสียของใจ
เยี่ยน่าจะสองอึกไว้มันพีกลายยอมเลยเนี่ย
เขาเสียของใจ พูด
ซื้อ
อาจารย์พอมีกับเขามั่งไหม
ฮะ
เราพอมีกับเขามั่งไหม คาถา
ผมไม่มีคาถามีใจเจ้าก็
อ๋อมีใจโอ้
โอ้
ใจแท้
โหอีกคนก็มีใจอีกคนมีคาถา
มีใจคาถา
เออ ตายแล้ว
เมื่อวานกินยาครบไหมกินครับครบ
ตายแล้ว กลับวันที่7หาเงินยังไงอ๋อซื้อลอตเตอรี่ไปดิ
สองขวดนะไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
เอายังไงเนี่ยสุ
รู้แล้ว งวดนี้หวยออกอะไร
เราจะเป็นงานวันทองยังไงดีเนี่ย
เอาไงวะเหี้ย
นั่นสิพี่แป๊บยังไง
เออเอาไงดีเนี่ย
ไอ้สุโดนของ
พี่
ชอบไปดิ
ไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
เดี๋ยวไปผูก
ชอบหนูก็รักพี่เหมือนกันจ้า
อ
เอีอ
หลงรักพี่มากเลยตอนนี้ไปเร็ว
ไป
ไปไหนไปไหนไป
ไปเร็ว
แต่ผูกข้อไม้ข้อมือก่อนที่บ้านผม
สุ
เดี๋ยวผมตามให้แม่ไปขอ
ไปเช่ารีสอร์ทกับหนูไหมสักคืนนึง
เดี๋ยวอาจารย์เขาจีบใครนะ
ได้เลย
ไปติดต่อเลยพี่
เดี๋ยวให้แม่เขาโอนเงินมาก่อนนี้
ไปติดต่อรีสอร์ทเลยไปพี่ไปนอนกับหนูปะ
อย่าผมดุนแย่งแฟนนะ
อะไรนะ
ไปโอนมาให้เขาปะ
แย่งแฟนนะถ้าจีบแฟนวะ
ทำไมอ่ะ
ก็เขาบอกสุบันโอ้มาแล้วก็ ผมแย่แล้ว
แยกแฟนเลยจะไปแยกเขาได้ไงแล้วก็จีบเขาก่อนที่จะไปแยกเขาได้ไงแล้วเรายังไม่จีบเขาเลย
จีบ ได้ แต่เขาใส่ไม่คน เขาตีแฟนนะ
ก็นี่กันเนี่ยเขาถึงเล่นคาถาไงก็ถึงเนี่ยก็ถึงนี่ชอบคนเนี้ย
ถูกเจ้าแม่เป็นยังเนี่ย
หนูเลือกพี่แป๊บแล้วจ้ะพี่
โอ้โห
อะ
เลือกพี่แป๊บแล้ว
แล้ว
หลงรักพี่แป๊บไปแล้วตอนเนี้ย
ตัวแป๊บ
เออ
ไปเช่ารีสอร์ทไป
มาเท่าไหร่ล่ะ
ไปเลยพี่ไปติดต่อเขาเลยไปโอนจ่ายไป
คือการบอกคือการ
มึงก็บอกอีแบมให้แม่งโอนไปโทรหาแม่มึงเลย
พี่แปมเท่าไหร่รีสอร์ท
ไป
แบบโทรแม่งด้วย
เออไป
บอกว่าคือการ
พี่แบม
ไปพี่
โอ้
แบบ
ไปจัดการ
เลยทำมา
ให้
เร็วๆ
รีสอร์ทเลย
แม่งมา
ขอค่ารีสอร์ท
ไปไหมเดี๋ยวมึงโทรหาแม่งเลย
โอเค ได้
เอามึงให้แม่งโอนไปให้ตอนมา
โอเค
โอ้แม่งด่า เร็วเร็วแบบเร็วมึงคุยกับผม พี่แล้วพี่จะมาอยู่เหรอ
ไปที่พี่ไปเอาโทรศัพท์มากระตือรือร้นหน่อยดิ
โทรศัพท์
ไม่มีอยู่เบอร์แม่
พี่
คือถ้าไม่เข้ามาก็ต้องอยู่
ยังไงพี่แบมกำลังโทรอยู่เนี่ยไปเอาโทรศัพท์มา
มาโอเค
ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
ไม่อย่าตามมึงมาคุยตรงนี้เลย
เร็วพี่เร็วเร็วมาตรงนี้ไปเอาโทรศัพท์มาแล้วมาคุยตรงนี้
มึงมาคุยตรงนี้เลย บอก
เอา
มา
ไอ้มึงคุยเอง
คุยกับแม่ผม
ตัวเองคุยเอง
ดิ
แม่
สิ
ผม จะมีเมียใหม่นะผมจะทำตัวดีๆเลิกบุหรี่ เลิกยาทุกชนิด M150 ก็ไม่กิน
มึงขอตังค์ 600 ก่อนค่ารีสอร์ท
ตกโทษด้วยตกโทษด้วย
ฮะ
ทำเรื่องอะไรทำเรื่องอะไร
ไม่ได้เรื่อง
ขอค่ารีสอร์ท
ให้แม่ไปขอสาวแต่งงานให้คนหนึ่ง
ไม่ใช่มึงขอค่ารีสอร์ทเขาบอกมึงขอรีสอร์ทเนี่ย
ขอค่ารีสอร์ท ค่ารีสอร์ท
ไม่มีเงิน
600 600
600เอง
โอนตังค์600ก่อน
โอเค
ขอตั้งค่ารีสอร์ท
โดนด่า
ขอตั้งข้างรีสอร์ท
บอกว่า 5 ล้านกับหลัง
มึงบอกค่ารีสอร์ท 600โอนมาตอนนี้
ค่ารีสอร์ท
ค่าที่รีสอร์ท600 โอนมาให้หน่อย
โอนมา ด่วนเลย
ไม่มี
ว้าย
ไอ้อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย โบ
โอ้ย
กไว้คุยไหม
แบบสายแบบ
มึงบอกโอน
600
บอกแล้ว 5 ล้านกันหลังมาด้วย5
ค่ารีสอร์ทด่วน
ล้าน
บอกเขา600เองบอกค่ารีสอร์ทเร็วๆเอออ้อนหน่อยสิวะ
มึงอ้อน ไม่ เดี๋ยวไอ้สุ
แม่ผมไม่ช่วยผมเหรอพระขายได้ยังอ่ะ
ไม่ใช่มึงทวงค่ารีสอร์ทก่อนไอ้สุมันไปถึงไหม
อ๋อ
เดี๋ยวโทรค่ารีสอร์ทก่อนเร็วๆสาวคอย
เดี๋ยวรอเงินในพิการก่อน
600 600เร็วๆเข้า
มึงทวงค่ารีสอร์ทก่อนดิ
วันนี้เลย
วันนี้เลยอ่ะ
เอา มึงขอค่ารีสอร์ทก่อน
ไม่มี แม่มีค่ารีสอร์ทไหม600แม่
ตกกว่าบ้าน
ยิ้ม
ไม่มียังไม่มี
มันยังไม่มีตังค์ขายของแต่เช้า
แล้วทำไงเอาแล้ว
ทำไงอะ
อดนะพี่
เออเอาไงอะ
อดเลย ไม่อดไม่อดมีวิธีเดียว
ถึงจะคุยเขาดีๆดี 600
มึงให้โอนมาก่อน
วางเลยวางเลย
อดนะ
ไม่ใช่แล้วเอาไงอ่ะน้องมัน
เดี๋ยวผมกลับ ไม่ได้นี่นะ
ลีลางั้นเดี๋ยวหนูไปนอนกับลุงนะ
อ้าว
เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเหี้ยเอาแล้วมึง
ติดแค่
หาแล้ว
เอาแล้วเขาอุตส่าห์ชอบเธอแล้วเนี่ยเธอก็มัน
เอาไงอ่ะมึงโทรไปใหม่โทรไปใหม่
ฮะ
โทรไปใหม่
พกกลับไปไหมเอาไปให้พี่แบม
โทรไปใหม่เลย
พี่แบมกดให้ไหมไปให้พี่แบมกดก่อน
บอกว่างานอ่ะ
คุยไหมบอกค่ารีสอร์ท 600
แป๊บจะกลับบ้านนะถ้าไม่ได้ตังค์วันนี้
ตังค์แล้ว
มึงขู่แม่
เบอร์แม่นะ
ขู่
เออ
แม่โทรมาแล้ว
แม่มึงเลย
แม่ดิ
มึงขู่แม่มึง
มึงขู่ด้วย600แม่ขอ600ไม่ได้เหรอ
ก็คุยกันไม่รู้เรื่องสิเออ
อ่ะ เอามึงขู่แม่มึงเลย
มันไปเช่าเขาวะ
มึงขู่แม่มึงนี่แม่มึงชัดนิดนึงบอก
เอาเงินเดือนพิการมาใช้ยืม600โอนให้พี่แบมออกให้ผมขอสาวได้แล้ว
ด่วนเลย ด่วนเลย
สาวก็ วันที่14 11เขากลับวันที่7อะเด ผู้หญิงคนนี้กลับวันที่ 7
ด่วน ด่วนด่วนตัวนี้เลยไม่ได้แหกไม่ได้แหกหรอก
อุ้ม อุ้ยอุ้ย
ด่วน ด่วนด่วนเลยโอนมาด่วน
บอกก็ด่วน 600เอง
โอเค โอเค
โอนมาด่วน
ได้ แค่นั้นแหละแม่ขายดีไหม
มึงขู่แม่มึงดิเหี้ย
ขอ
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่เอาไปไหนเนี่ย
เออเอา
พี่ไม่อ้อนเขาว่า
เออเห็นไหม
โอนไม่ได้
เอามึงขู่
เอาไงสุเอายังไง
งั้นก็อดเลยนะทีเนี้ยหนูก็ไปกับตานะ
ยืมพี่บินน่ะยืม
เอาไงเอาไงเอา
เออเอาเออเอาไงเอา
เอาทางลาไปนะ
เอา
ลุงมีไหมลุงมีค่ารีสอร์ท600ไหมคืนนี้
ลาไป
เอาลุง
เพราะว่า
เออ
โทรหาเมีย
เร็วเร็ว
มีเบอร์เมียป่ะ
มีเรื่องบอกว่า
เอ้าเราต้องเช่าคืนนึง
อ๋อ
ถ้าคือเรื่อง เอาทุกข่าว
ชั่วคราว
อะไร
ไม่รู้อีก
อะไรผมได้ก่อนแล้วผม
อดมึงอด
เอาไงเนี่ยเร็วเนี่ย
มีวิธีเดียว
ไอ้นั่นแห้วแล้ว
ให้เงินบัตรประชารัฐไม่บอก
แป๊บแห้วแล้ว
เกี่ยวน้องเขา
เองเลยเอาอย่างนี้แหละ
เออ
น้องเขาชวนเนี่ย
เขาบอกว่า
เออ
เอาไง
600
ชั่วคืนเขาว่า
600 600มีไหมตัวนี้มีไหม
ชั่วคืนก็ชั่วคืนชั่วคราว
เออชั่วคราวน่ะ600มีไหม
มีแค่200
โทรหาเมียโทรหาเมียดิเขายืมตังค์เมีย400มีเบอร์เมียป่ะ
มีไหม
ผมถอดจานผมถอดเดี๋ยวผมเอา ผมถอดเดี๋ยวเขาเอาบอกเขาถอด
ไม่น้องไม่ถือ มีเมียแล้วมันก็ไม่เป็นไร
บอกว่า
มีเมียไม่มีผล
เออ
เออเอา
อยู่คนเปิดอยู่คนเปิดอยู่ไม่เขาเปิด
โอ้โหเอายังไงเนี่ยตาเอาไง
เอาไงอะ
ไม่รู้นะ
ไอ้ฝ่ายนี้แห้วแล้ว
ต้องโอนเลยนะ
600 ไม่ได้
โอ้แป๊บมึง
โอ้ละ
เดี๋ยว
อดแล้วแป๊บ
โทรหาเมีย
โอ้โห
ฮะ
อุตส่าห์ท่องคาถาโดดน้ำได้อย่างดีเลย
เออมึงอดแล้วมึงอดแล้ว
โอ้โหแป๊บเอ้ย
น้องโหมึงของ
หา600ไม่ทันอดแล้วนะพี่หนูไม่ไปแล้ว
เอาไงพี่ มันต้องด่วน
เออ
ทำไงดีเนาะ
เออทำไงวะหาไงวะ 600แค่ 600
เข้าใจพี่กินเหล้ามันก็ช่วยไม่ได้หรอก
พี่ปาไม่มีเห
เอง
ฮะ
รอ
คือเข้าใจพี่
อืมทำไงวะเนี่ยเซ็ง
ยิ้มเลยยิ้มเลย
พี่แบ
เลยมึง
ช่วยได้กินเหล้าช่วยไม่ได้
มก็ได้เดี๋ยวให้แม่เคลียร์
ไป
หรอก
เดี๋ยว
ขอเลย
เออ
เคลียร์เขาหวย
ไปขอยืมพี่แบมเลยไป
แค่ 600 เอง
ช่วยไม่ได้
เร็ว600คืนนึงหนูจะกลับแล้วนะ
อาทิตย์หนึ่ง
เออเอา
เอาไง
ไปพี่ไป
วันนี้อะไร
นะไป เอาไง
ที่4วันอาทิตย์3วัน
พี่เดี๋ยวครับพี่หามันก็จบแล้ว
ไปเข้าไปขอเขาวันนี้วันที่ 5แล้ว
พี่ต้องคุยเองก่อนเลยเอาไง
เออ
อีกวันเดียวไปพี่ไป
เอาไงอยู่หรือว่ากลับ
ไปขอเงินเขา
มาแล้ว
ยืมหมอปลาไม่ได้เหรอ
มึงจะยิ้มกูได้ยังไงผู้หญิงเขาให้ค่ามึงแล้วอ่ะ
โอ
เออ้อ่ะ
อยากแต่ว่าผมไม่อยากยืมตังค์เดี๋ยวผมใช้ทำงานใช้หนี้เลย
ไม่มึงก็โทรขู่แม่มึงไง
แม่อ้อนแล้วอ้อนไม่ได้ผมไม่มี
มึง กูไม่เห็นมึงขู่แม่มึงเลยอ่ะ
กูไม่มีความสามารถเลยอ่ะ แค่600มึงเอาไม่ได้เลย
มึงขู่แม่มึงดิบอกถ้า
ตายแล้วมึงจะขอสาวยังไงวะ
ไม่ให้หนูนะ หนูไม่กลับบ้านเลยนะ600แค่นั้นอ่ะวันเนี้ยภายใน15 นาทีเนี่ย
เออเอ็งต้องขู่แม่หน่อยสิวะ
เอาไง มึงต้องขู่ดิ
กูเลยเหรอ
เออต้องขู่ไม่
เออ
จนว่าให้หมอปลาคุยเอง
ได้ตังค์หรอก
ไม่ได้เองเป็น
ไม่กล้าคุย
ไม่ได้
ลูกเองอะขู่ได้เอาไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ็งต้องพูด
ขู่ไหม
เขาอะชอบ
เอง
ขู่ไหมขู่ไหม
อะชอบ คุยเลย
เอามา
เออมา
เอาโทรศัพท์แป๊บเอามึงขู่นะมึงบอกว่าแม่ถ้าแม่ไม่โอนให้หนูวันเนี้ยภายใน5 นาทีเนี้ยหนูไม่กลับ
กูจะกินยาตายเลย
เออเออ
เออเอองี้ขู่ตรงนี้
เออเออมึงขู่แม่มึงเลยแม่
เยี่ยม ต้องขู่มึงใจอ่อนไม่ได้แป๊บ
ถ้าแม่รักมึงอ่ะเขากลัวมึงจะตายเขาจะโอนตังค์ให้ 600 นะ
ใช่ใช่ใช่
เออเขากลัว
ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
เออเขากลัวมึงตาย
รักมึงไหม
จะรัก
เออเขาต้องให้มึงขู่เลยถ้าไม่ให้มึงกินจะตายเลยนะ
เออเอา
โอเคโอเค
กูว่าเขาให้แน่นอน
โอเค
แต่ถ้าแม่รักมึงอ่ะเขาต้องรีบโอนให้ภายใน5 นาที
โอเค
มึงขู่นะ
แต่แกต้องขู่นะ
มึงชอบน้องมาจริงหรือเปล่า
จริงเนี่ย
เออแต่แกต้องขู่
น้องเขาชอบมึงนะกูมองดูอ่ะ
เออ
เออ
ชอบเลย
ครับว่า
เปิดลำโพงอ่ะ
คุยแม่
แน่แป๊บเนี่ยบอกมันมึงดูมันดิ
อ่ะฮัลโหลเลย
แม่
ดูมัน
ผมจะกินยาเบื่อหนูแล้วนะถ้าไม่โอนเงินมาให้ผม600อ่ะ
เออแล้ววันที่10นู่นเงินมึงออกอ่ะ
600
อ้าวน้องเขา โอ้ยวันที่10เขาเราไม่รอผมไม่รอหรอกวันที่10บัตรประชารัฐมันก็เบิก300ไง
บัตรประชารัฐมันมึงต้องสแกน
อ๋อ
แหมมึงนี่มันยุ่งจริงๆทำไม
โอ้ย
ขู่เลย
อ่ะฮะ
ยืมแม่
ยาก
อยากกินนะอยากกินนะ
กินอะไร
ผมจะกินยาตายแล้วยาเบื่อหนูนี่แน่
แล้วก็รู้
เออกินตายไปเลย
โอ้ย
เอาไง
เหี้ยมึงนี่วุ่นวายเหลือเกิน
ผมกินเลยนะผมกินเลยนะ ผมกินเลยนะผมกินเลยนะผมดิมึงขู่เลยกูกำลังกินเลยนะ
เดี๋ยวกินจริงๆนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวถ่ายในโทรศัพท์ให้ดูกินเลยเอา
มึงนี่วุ่นวายจริงๆ
เอากำลังกินนะกำลังกินนะกำลังกินแล้ว
กินอะไรกำลังกินอยู่เนี่ยป้อนกินอยู่เนี่ย
หมอปลาให้หมอปลาตีมึงเลย
หมอปลาตีไม่ได้
ตีมึง
กำลังจะกินอ่ะ
มึงขู่ดิมึงขู่
อาตีผมหมอ
มึงขู่มึงขู่ขู่ตัวมึงขู่ตัว มึงขู่ดิ
แม่ไม่งั้นผมกินยาตายนะ บอก
มึงนี่ว่าวุ่นวายว่ะมึงนี่วุ่นวาย
ขู่ตัว
เฮ้ยให้อุวางแล้ว โอ้ย
เฮ้ยแสดงว่าแม่ไม่รักมึงเมื่อกี้มึงบอกแม่รักมึงอ่ะ
เออ เออเออแต่มันโกหกแล้ว
เขาไม่เขา
เอา
บอกว่าเงินพิการออกวันที่10
มันไม่เกี่ยวมึงบอกกูว่าแม่รักมึงอ่ะ
อะรักงานเขาไม่ให้อ่ะ
แล้วมึง ได้ขอให้มึงไปตายเนี่ย
กูไม่เอา
เอา
ผมไม่เอาตาย
ไปอ่ะ
แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่าแม่รักมึงแม่ให้ไม่
ผมไม่ยอมตาย
เออ
ยอมให้มึงตายอ่ะ
โอ้ย
เออ
ไอ้แป๊บนี่ก็ยอมให้มึงตายนะเว้ย
เออเอาไงเอาไง
โอ้ย
มึงเอาไงดีอ่ะ
ซื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขากลับวันที่7
มันจะตื้อได้ยังไง
เออ
อ๋อวันนี้ที่6
นี่ที่5แล้ว
5นี่
วันนี้ห้าแล้วนี่ห้าแล้ว
อีก2 วัน
อดแน่มึงอดแน่